เกี่ยวขึ้นมาเฉยตัวนี้ปลาฟ้าเอก อ๋อปลาอ๋อปาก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  โอ้หกตัวแล้วเว้ย ข้างหน้าข้างหน้า
ต่างน้ำพอนะ
ไม่รู้ผมตีมั่วๆไปก่อน
มันเทียนโดนแล้ว
ไม่รู้ไอ้เล่งไหมว่าอยู่ไหน
เออหน่อยนึง
เอา
ข้างหน้า
มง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 เลยะมงเลยะ เสียงเสียงมาไทยโอ้ยยยยยย เสียงเสียงครับท่านผู้ชมเสียง
ดูเล่งไหม
อืม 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 เป็นไรปั้นนะดิ
มาเลยบอกว่าได้
ไอ้ยะ ปังเอา ไอ้ยะเอาบัก เออ โอ้โหดูอีกแล้วหัวเรือคนนี้จะได้เว้ย โอ้ย โอ้ยดี เอาได้ตรงไหนเจนไหม อืม อืม ไม่ใช่อยู่นะ อืม ของอาเชนหลุดจ้อยนะ
หลุดตรงนี้พอดีเมื่อกี้พอหลุดปั๊บ
เออ
คล้องสายต่อเลย
ถ่ายไม่ทันท่านผู้ชมกัด
โอ้ยเดี๋ยวดิ
กัดดุมาก
หลงโน่เลย
เย็น
ไม่ใช่แรงจริง
เอา ว่ายมาจ่าจ้ารบมาจ่าจ้านะขอขอจ่าจ้า
จ้าจ้า นี่เก็บเลย อย่าอย่า
เอ้ยปลาจุดนี้ก็กินรอบลำเรือหัวเรือทำอะไรอยู่วะ
หัวเรือไม่หาตีครับหลายเส้นเกิน
เสียกันนะ
ไม่รู้มุมกล้องเป็นไงมั่งเรือจมมั่วหมดแล้วไม่ได้จัดปรับเลย
โอ้ไปก่อน
ปลามันกัดดี ไม่เห็นปลาก็ฟังเสียงผู้บรรยายเอ้ากองไตกัดไหมดูเด้อ อ่า
บอกไม่โดน ลุดนะ
ตามมาตามมาตามมา อยู่อยู่ไว้ ตรงที่ไปตีไปท้ายเรือหน่อย
โอเคโอเค
อืม
นี่คันลักมาหมดแล้ว
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาถือไว้พอแล้วพอแล้วพอแล้วยอมยอมยอมได้แล้ว อะไรวะ ไอ้ตระกูล ปลา อ่างแก้งนี่ อ่ะบ้า
คุณผ่อนให้เลย
ผมไม่หยอกเลย อุ๊บ
โอ้ย
อืม อย่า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 
เฮ้ย ตื่นไม่ใช่จริง
อ่ะ